หนูเล่นสาวน้อยดีไหมเนี่ย
พี่จะเล่น
หนูเล่นสาวอ่ะ
เดี๋ยวพี่เล่นสาวใหญ่เอง
พี่เห็นหนูไหมตัวเล็กๆอ่ะ
อ๋อเห็นแล้วผมยาว น่ารัก ชื่อชื่อสาวน้อยเหรอ
ใช่ตัวละครไม่ใช่ลูกสาวน้อย
ยังเด็กอยู่เลยนะ
หนูวิ่งไล่เออหนูมาโดนไล่แล้วค่ะเออจะไปหาหนูเลยอ่ะ ประเทศอังกฤษค่ะหนูพูดไทยไม่รู้เรื่องค่ะจะพูดยังไงเหรอคะ
ใช่เหรอ
<laughs> ค่ะสองหนึ่งได้เวลาแล้ว
เย่ เริ่มเลย
มีคนมาทุบกระจกหน้าบ้านพวกเรากริ๊ง
อันนี้คือคนทุบกระจกใช่ปะ
ใช่คือแบบเรายังไงอะเหมือนเราจินตนาการไปเองไหม
เออไม่ไม่ประมาณว่าเราอยู่ในบ้านแล้วมีคนมาปาดปาดหมอกที่อยู่หน้ากระจกแล้วก็ทุบเป้ง
เอาตุ๊กตาหมีมาไว้ข้างๆนี่อุ้ย สวนสนุก
เดี๋ยวฉันอยู่หน้าฉันยังไม่เข้าไปไหนเลยฉันยังค้างอยู่เลย
ไม่ใช่พี่หนูได้ยินเสียงหนูก็รู้แล้วสวนสนุก
เหรอ สวนสนุกทานแสงจันทร์ เออสาวน้อยนี่แหละเอ้ยตัวนี้แหละคือตัวที่ฉันใฝ่ฝัน
พี่มีสาวน้อยสองคนนะ
คนสวนน่ะ มันทำลายเก้าอี้ได้
หนูยังตัวเตี้ยอยู่เลยอ่ะ
เราขึ้นไม่ได้หรอ แป๊บหนึ่งนะ
อุ้ยพี่ผีมา
เย้
เดี๋ยวนะเมื่อกี้เสียงอะไรนะ
เสียงอะไรอ่ะมันดังมากเลย
พี่อยู่ตรงไหนวะเดี๋ยวหนูหาแป๊บ เออพี่อยู่ตรงไหนอ่ะ
อยู่ตรงที่มันมี มีเออเออรถไฟฟ้ารถไฟฟ้ารถไฟฟ้า
ฟ้ารถไฟฟ้า มันจะขึ้นตรงไหนอ่ะ
รถไฟ ใช่ฉันขึ้นไปได้ไหม ไปค่ะ
พี่เออหนูขอ
แอนบันนี้ฉันขึ้นแล้วอ้า <laughs> บันนี้เลิศมาก มาขึ้นสิมาขึ้นเร็วๆอยู่บนรถไฟ
ออก พี่อยู่ไหนเนี่ย
เธอ
เออ
เร็วๆ
ยัง แล้ว
เพื่อนๆมาขึ้นรถไฟเร็ว มามาขึ้นขึ้นขึ้น
พี่เดี๋ยวก่อนก่อนแป๊บนึงพี่แป๊บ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 เอาของขึ้นหัวพี่ก่อน
เออไปเลยนะออกตัวออกรถนะ แอน แอนโอ้โหเลิศเลิศโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวมันไม่มีอุปกรณ์ safety เลยนะ
พี่เออเดี๋ยวนะ เรามาปิดเรามาเปิด
บันบันนี่ทำไมแกเป็นตัวที่ไอ้นี่กับฉันได้อ่ะ
อ๋อหนูขึ้นหัวพี่อยู่อ่ะ
ไปไปไปรถไฟไปสิ เอ้า ทำไมรถไฟไม่ไปอ่ะ เธอรถ
พี่เดี๋ยวก่อนพี่เดินไปตรงเสาไฟก่อน
โอเค เนี่ยเหรอ
ไม่ใช่ตรงนั้นพี่ข้างบนข้างบนรถไฟข้างบนรถไฟ
รถไฟรถไฟ
เลี้ยวขวาเลี้ยวขวา
เนี่ยเหรอ
นั่นนะ เออแล้วก็เดินไปเดี๋ยวกดคิวอ่ะไปไปข้างหน้าสิพี่เราจะไปได้ไงอ่ะ
เออ เราต้องไปขับเหรอ โอเคไปค่ะ ไป เออกาขึ้นหัวค่ะล่าสุด <laughs> ไปเย้
ไปปั่นเอาแต้มแล้วละพี่เดี๋ยวหนู
นี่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  อุ้ยบันนี่เธอมีสองคนเหรอ
ตัวนี้นี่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 
เลิศมาก พี่ตัวนี้พี่ตัวนี้พี่ตัวนี้
หนูรู้แล้วพี่ บอกค่ะเดี๋ยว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 เหมือน
<laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะไรมา
เดี๋ยวนะ
อีนั่นนั่งเก้าอี้ขุดสู่ขิดแล้วค่ะไม่มีใครไปช่วย เฮ้ยผีมาขึ้นรถไฟเร็ว มาเร็วเพื่อน
พี่พี่ พี่หนูมาแล้ว
อีบันนี่ <laughs> วันนี้ ลาก่อน ล่าสุดรถไฟถอยหลัง <laughs> อุ๊ย
พี่ทิ้งหนู
เมือง
นี่แหละ
ขอยานะคะขอยาหน่อย เมืองฉันไม่เจอตะปูกับทูบเลย
โอ้ย เดี๋ยวมาผิดเกมหรือเปล่า ช่วยด้วย
สาวน้อยกำลังย้อนความทรงจำคืออะไร
แต่เรากำลังย้อนความทรงจำมันก็คือขึ้นหัวพี่นั่นแหละ
อ๋ออันนี้ล่องหนได้
อย่าเพิ่งมาโอ๊ย
เดี๋ยวไปช่วยเอง
ไปได้ ได้ ปรับสูงสุดแล้ว
ใครนั่งเก้าอี้อยู่น่ะ
หมอ
เออเดี๋ยวไปช่วยหมอใครจะไปช่วยหมอ
หนูล้ม หนูกำลังจะลุกแล้วพี่อีกนิดเดียวรักษาตนเองอยู่
มันล็อก
พี่อยู่ตรงไหนอ่ะ
เอออยู่ตรงเพื่อนนั่งอยู่
หนูไปแล้วหนูไม่อยู่แล้วพี่
ฉันมาช่วยเพื่อนแล้ว
จะซื้อปืนไปยิงผีแป๊บ อีหอยกระพืออีสัตว์ เนี่ยมันมาแล้ว
เธอประตูเปิดหรือยัง
ว้าย
ประตูมีประตูเดียวเหรอ
มีสองประตู
เนี่ยเครื่องเครื่องปั่นอ๋อเหลือเครื่องนึง
อีหอยกระพือนี่อีสัตว์ โอ้ย
เสียงอะไรดังแล้วน่ารำคาญมากด่านเนี้ย
เป็นเสียงของเออสวนสนุกที่ จะโดนนั่งแล้วพี่ อีหอยยิงติดอีควาย
มันเอาลงเบสเมนต์
ห้องวีอ้าว
ไม่รู้แหละฉันถอดรหัสอยู่
กระโปรงบานเลย เอาตุ๊กตาหมีมานั่งเกาะดีกว่า
ไม่มีใครช่วยหนูเลยเหรอ มีคนไปแล้วมีคนไปแล้ว
ไอ้ลูก มันไม่ได้มาช่วย มันมาตาย
ประตูอยู่ทางไหนอ๋อเจอแล้ว
ช่วยด้วย
อ้าวทำไมเขาไม่ไปช่วยอ่ะ มานี่พี่ต้องทิ้งแกแล้วนะ มันลงไปไม่ได้อ่ะ
โอ้ ผีไม่เฝ้านะผีไม่เฝ้า
ใช่ใช่ แต่ผีอยู่ข้างบนนะสิคะ
มีคนกำลังมาแต่ก็มาไม่ทัน อื้อหือเมื่อกี้คือแบบต่อหน้าต่อตา รถไฟถอยหลังกลับกระทันหัน
<laughs> ถอดเปิดสิอีดอกทองเร็ว
ไปแล้วบินไปแล้ว รถไฟทิ้งกระทันหัน
ๆบันนี่พี่นึกว่าแกขึ้นแล้วเว้ยตอนแรก
พี่อันนั้นไม่ใช่ตัวหนูเออ
<laughs> อุ้ยผีเสื้อผีเสื้อผีเสื้อ
ไอคนที่พูดขึ้นหัวพี่อะไม่ใช่หนู คนนึง อีหอยนี่ก็ใช้ตาม
เย้รอด
มาพี่ตาต่อไปเลยไหม
อุ้ยคะแนนฉันเยอะนะเนี่ยหกพัน บันนี่ได้หกพันเท่าฉันได้ยังไงโอ้ยฉันเก้าพัน